อืม
ความเหนียวผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่อนปะ
ใช่
จุดเปื่อย
เปื่อยก็ต้มแต่ห้าโมงกันใบ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับผมอ่ะ น้องกินข้าวน้ำกันครับผมกินข้าวกับต้มไก่ลาบไก่บ้านครับวันนี้ครับ พอเราจัดมาสองตัวครับ มันดื้อหลายแล้วอะ
ช้อนเข้าไปไหน
<laughs> เอ้าก็นึกว่ากินเนาะ
เอาถ้วยไหม
ไข่เจ้าคอยเอามาอยู่ ไข่ยุคอยเอามาให้อยู่เนาะ กินเบิ้งเดียวบิมบัม
ปล่อยน้ำไผ่
เอา
ไหนถ้วย
ก็คอยน้ำเจ้าไง บ่ได้บ่
ไอ้เจ้า
ประตู ครับผม
เอา
แล้วนี่เราไม่ยังไง
ไม่เป็นไรกินเขาได้
บ่ค่อยเปรี้ยวเว้ย
เขาเขาอย่าไปเซ็ตอย่าไปเซ็ตปั้นเขาเลยมันจะบ่ติดมือ
เรื่อง
โอ้ยเอาขามาในสิแฮนแม่นเบิ่ง
โอ้บัตรดีดีเลย
งานเพราะว่ามือเขามันไง
แต่ว่าไม่เหลือนะ
ไม่เซ็ตเอาให้ ไหนพอห้าสิบ หากันไปกันไป
แล้วน้ำปลาไม่ได้ไปบีม
ทำไมไม่
บีม
ไม่ต้องใส่พอดีแล้ว
โอ้ย
มาแม่นเอามาใส่เจียว
ทำไมมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
ใส่ดีละ กระดูกมันใส่ดีละ
ทำเรื่องเอาเจียวมา
ทำไมมัน
มันจะเจ็บไหม
ทำไมมันแบบเปรี้ยวมาอะไรเนี่ย
จดอันน้ำใส่เพชรบ่ได้ไง
ฟิล์มน้ำเบิ้ง
บีมมันกินน้ำบีม
ฟิล์มน้ำเบิ้งฟิล์มเอาไฟฟิล์มเบิ้ง
ปีบัว
พอก่อน
บีมบามกินน้ำเนอะแยกน้ำก่อน
ไม่มีอะไรเลย
ฮะเอาใจเจียว
วันนี้เดียวเอง
น้ำยำน้องเพชร
ไปอะไรก็ได้ที่มันหวาน
มา
บอก
ไก่หวานรู้ฟิล์มไก่ดีกว่า
บอกตาโจโจไป
ฟิล์มไก่ไก่หวานขึ้นมา อ้าวไก่หวานเลย หวานปะ
ทำไมหนาไม่หวานอ่ะ
เอามันหวานเนื้อไก่ไง มันเข้าไปในเนื้อไก่เบิด
นุ่งเสามันสั้นเว้ย นุ่งเขามันสั้น
คือบุกินก่อน อ่า
แต่ว่ากินไปกินมามันก็เริ่มหวานแล้วแหละ
จ้ะมันจะแฟบ ไม่ไม่กาแฟบ กระดูก
ถึงบ่ถึงบ่ตอน
อือเอาเลย
ขอกินอีกนะจ๊ะ
จ้ะแกะให้จ้ะบีบเบนเลยอะไรแกะให้ปั้นเขาทาเลย
แม่ก็ยังบอกเขามา
ผม
เริ่มกินแล้วเขาเริ่มกินแล้ว
บอกเขามาหรอก
อ้าวอ้าว
บอกมาก
อืม
ความเหนียวผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่อนปะ
ใช่
จุดเปื่อย
เปื่อยก็ต้มแต่ห้าโมงจนบ่ายหนึ่งบ่ายโมงว่ะสองชั่วโมง
เอาเขาไปให้เรา จับไปเขา
ช่วยแล้วจ้ะ บาดเดียว
เนี่ย ไม่เห็นมึงจะเอาจานนะฮะ
ต้มไก่
ไปเรียนแบบพ่อเฮา
อืม เฮ็ดเฮ็ดจังซั่นเด้พ่อแม่แนวเด้
ยังไม่ได้เรียนแบบ
ส่งไปว่าเสียงอิหยังวะ
กินมานี่
เอาเลยเอาเลยจะกิน
ใช่ไหม
อะไร
แม่ไม่
เตรียมลองบ่
มาใครล้างมัน
สงสัยว่าเสียงอะไร
มันขาดเตรียมลองเนาะ
จะเทียบรองที่ใส่นอกไหม
ใช่แล้ว
บ่
อืม ใช่ได้ได้ก็ว่าหวานนี่
มันพอดีแล้วเนี่ยจริงๆรสชาตินี้ปกติรสชาตินี้
อืม กลมกล่อมเลยเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าพากันเป็นไรวันนี้หิวเข่าวบ่ปากจางบ่พากันไอ้วินก็ว่า
บ่ฟังผิดเนาะ
บ่หวาน พอเฮาก็ว่าบ่หวาน บ่พากันได้กินข้าวที่ไปบัดนั้นบ่พากันแวะซื้อหยังกินได้บ่ ไปนั่งทากันซื้อข้างรถนะ
ของตัวเหลือขึ้นไป
แล้วไม่รู้ว่า
เอาคือว่าฟื้น
มึงไปแทบจะกิน จะอยากให้
กรรมฐานเนาะ
หืม
สิมาแล้วสิมาแล้วบ่
ตัวนี่
อืม
แล้วไม่ยอมมาใจ
ยำนังบ่ได้ค่ายทิม ค่ายทิมไปเลย ค่ายลงไปเดี๋ยวไก่ก็กิน ไก่กินไก่ เราจะเห็นว่าไก่กินไก่ อ้าวนี่กินแล้ว
จำหน้ามัน
มันเคี้ยวตรงหนังไม่ได้ถ้ามันเปื่อยอยู่ก็เลยให้มันเคี้ยวอ้าย แล้วบอกมันเคี้ยวไม่ได้ มันต้องใช้เวลาในการเคี้ยวนิดนึง
จะหิวมาใส่ ผมเล่นโบเข้ามา
ก็เพราะหาไม่ แหละ
บ่
ถามมันนี่บอก
มาแบบว่า ไม่ดีไม่กินไปทั้งเนี่ยมันต้องเอ็น
นี่
โอ้
แบบนี้เนี่ย
เอาพากันเห็นอย่างน้อพอกับลูก
เนี่ย ไม่ดีไม่ต้องเอ็นแบบนี้เนี่ยไม่กินไปทั้งเนี่ย
บ่
ไอ้วูตัวไก่น้อยไปต้ม
ไม่ปวดหลัง
เอาพอออกมายับเข้ามา
โอ้ย เกินมาว่าน่ะปวดหลัง
พอเข้าไปละเราอย่างนู้นยับเข้ามาหนูยับเข้ามาที่หนูยับเข้ามาเออแล้ว
พอยังไม่พอ
ต้มไก่เม็ดวอนมันไป
เดี๋ยวพอพอพอโอเคเรานั่งข้างนะครับเลยนี่ขอไปฟังนี่
ไปไหม
กิน
ยังรีแกนเนี่ยให้
บ้านนี่ นี่เนื้อมันตอนเอา
อะไร
นี่พอเลือดมันพอ ข้างล่าง
ขอจ้ะ
ก็คือแสบแห้งเนาะยาวเอายาวเอาเอง
หิวพอจ้า อุ้ย <laughs> น้ำ
ดีมันบดกินเขา
ใช้ใช้น้ำมื้อสอบไม่ได้ทำอะไรให้กิน
บิม
ลูก
เอาได้กินบ่ล่ะมื้อสอบ
เดี๋ยวบ่ได้กิน
เอาตายอะไรวะเนี่ย
นี่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว
อืม <laughs> โอ้ยพากันอยู่จนบ่ายนะมากินข้าวตายแล้ว
อืมจังหวะเมื่อกี้ก็มาห้ามเนี่ย มาห้ามกับเพื่อนเขาแบบ
มา เดี๋ยวพวกเขาห่อเขาเข้ามาเด้อถ้าเขาไกลเบิ่งพวกเขาคนมาให้
แล้วกูหน่อย
กินน้ำ ของห้องจะให้
ว้าว
เนาะ
ตักน้ำให้หนูหน่อย
บ้านนี้ ไปแบกเขาช่วยกันเด้อเกี่ยวเขา
ทำไมอ่ะ
อ๋อจังสิได้กินเขาแล้ว
น้ำนี่
อืม น้ำลืมเทน้ำใส่เอา จับโอ้ละ
เปื่อยดีแล้ว
มันก็เปื่อยได้ถึงขับไปใจอ่อนเนาะ
เริ่มแข็งบ่
เย็น
ของห้องค่อยเริ่มแข็งแล้วเพราะเขายังไม่เคยน้ำเขาอ่ะ
เย็นปาก
เอาไปครั้งเดี๋ยวมันจะตกครั้ง เอา กินต่อ ข้าวว่ะ
เขา
อืม
ไหนอยู่ พอแล้วมันกินได้กินไก่เลยนะพี่
บีมเด้มันกินอยู่ นี่เดือนโซดาบีม
อืม
แล้วหยิบเลยไก่เฮาหยิบเลยไก่มาให้แล้ว
มันบ่มันเนาะ
สวยเลย
อืม
มันอยู่บ่
อืมเดี๋ยว แค่นี้กูเชื่อแล้ว
โอ้กินมันจะกุยเลย
อืมเศร้าเหรอ
ไอ้ฝูมันรัก มัน
บุกกุยเลย
ข้าว
รอบนี้บุกกุยอยู่
ไม่ไม่ถึงนี่อ่ะ
โอ้
มือ แล้วก็เขามา
เพราะว่ามันเดิมเลยเนี่ย อืมร้านกู หิวคักหิวแง
เขาที่
ตาย ไม่นี่เหตุบาปร้านกูคัก
มันอาจจะแบบว่า ไปแวะซื้อกับข้าวกินหรือเปล่า
มากก็บ่กินคันมันบ่มีหยังกินอะ
แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุกนะ ฟังมา
มันก็สิกินนม
อยู่กินขนมเมียงหรอก